ท่านผู้ชมครับผมจะปิดท้ายประเด็นที่เกิดขึ้น 28 กรกฎาคม ผู้บังคับการสืบสวนนครบาลพลตำรวจตรีธีรเดช ธรรมสุธีนำกำลังจับกุมนายเบียร์ดอนเมืองหรือพิเชษฐ์สองพลอายุ 47 จับได้ที่เมืองปทุมธานี มีหมายศาลหมายจับ พฤติการ พิเชษเนี่ยอยู่กินกับแฟนสาวคนหนึ่งแต่ชอบไปหาเด็กสาวอายุ 13 ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกัน และทุกครั้งที่เจอพยายามจะจับต้องร่างกายลูบขาลูบหน้าอก เหยื่อทุกข์ทรมาน เพราะนายพิเชษเป็นญาติใกล้ตัวไม่กล้าบอกใคร พยายามจะฆ่าตัวตายด้วยเด็ก 13 ญาติเห็นเข้าแจ้งความ พิเชษหนี แต่ยังพยายามเวลาหนียังไปดักพบเหยื่ออายุ 13 ตลอดเวลา ตำรวจพยายามจะติดตามตัวก็พอรู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ก็จับไม่ได้สักที กระทั่งล่าสุด เฝ้าติดตามตัว คืนวันที่ 28 กรกฎาคมที่ผ่านมา พิเชษ กลับมาในชุมชน สืบนครบาลเอากำลังไปปิดล้อมอย่างที่เห็น ไม่ร่วมมือ ปิดไฟในบ้าน ปิดล้อม 3 ชั่วโมง กระทั่งแฟนสาวพิเชษยอมให้นำผู้นำชุมชนเข้าไปตรวจสอบในบ้านพักก็ไม่เจออีกให้มันหายไปไหนมันอยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอมันหายไปไหน สืบนครบาลเข้าไปถึงเปิดฝ้าสิเปิดฝ้าพบว่า
ค่ะ พิเชษนอนคุดคู้ซ่อนตัวอยู่บนฝ้าเพดานค่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว นะเห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่นะคะ สุดท้ายค่ะ เห็นเจ้าหน้าที่ก็ยอมลงมามอบตัวแต่โดยดี
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปคุดคู้อยู่ในฝ้า นี่มันล่องหนไปที่ไหนเนี่ยเวลาไปปิดล้อมมันหายตัวไป
ใช่ค่ะ
นะ
ค่ะ
มันใช้ไอ้นี่ไง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วลงมาลงมา
ไอ้โจรมุดฝ้าอย่างนี้หรือเปล่าหรือยังไง เจ้าตัวปฏิเสธนะ
ค่ะบอกว่าเด็กสาวพักอยู่บ้านเดียวกันเพราะว่าเป็นหลานของภรรยาอ้างบอกว่าเวลาประมาณ 10 โมงอากาศมันร้อนก็เลยช่วยยกพัดลมเข้ามาในห้องตอนนั้นแตะเนื้อต้องตัวไปนิดเดียวไม่ได้ทำไม่ดีมิร้ายแล้วแม่เลี้ยงของเด็กมาเจอมาโวยวายตัวเองก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำแต่แม่เลี้ยงไม่เชื่อเสนอเงินให้ 15,000 บาทเขาก็ไม่เอาก็เลยพากันไปแจ้งความมาจับค่ะ
ปฏิเสธแต่เรื่องอย่างนี้ปกติ กระบวนการยุติธรรมจะฟังเหยื่อ
ค่ะ
ก็คือเด็กสาวซึ่งอายุแค่ 13 ถ้าไม่ทำเขาจะทุกข์ทรมานถึงขั้นจะพยายามฆ่าตัวตายหรือ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่เข้ามาก่อนเลยเอ้า
ข้างบนน่ะ
ลงมา
ลงมาเฮ้ย
ลงมาลงมาลงมา
มึงไม่ลงลงมานี่
พี่เบาๆก็ได้ แม่ก็ไอ้นี่เลยถ้าเขาจับให้เขาจับเลย
ครับ ลงมาครับลงมา
ลงมาลงมา
เขาไม่ได้ยุ่งกับแม่เขาเจอตัวก็ให้เขาจับตัว
ลงมานะ นะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วลงมาลงมา
ลงมาลงมา
ลงมาคุยกับเขาได้พ่อ เอาแล้วเขาขึ้นแม่หลับเขาขึ้นไปแม่ไม่รู้เลยเหรอก็กูจะรู้เหรอเขาขึ้นตรงไหนมึงก็โอ้กูนอน
ชูมือ